พากันเลาะไปเลาะมาก็มากินบุฟเฟ่ต์ร้านเดิมแหละจ้ะมันจังคุ้มค่าเนาะได้หยังแน่ล่ะแม่พิน อันนี้ของน้องขวัญอันนั้นของแม่พิน บีบี บีบีคือมีแต่ซอส ของแม่ กินไปจ้ะ กิน เมื่อยจ้ะ
บีบคอเลย
เอาซูชิก่อนแล้วกันเนาะ ยัดนี่ออกก่อน
น้ำอะไรนะ
น้ำส้มสี
น้ำส้ม น้ำส้มมีฟอง
ถามแต่
เออรู้ก็ไม่ถามหรอกพี่ขวัญ
น้ำนางเอก
เห็นสีแล้ว
หนูทำไมกินน้ำเปล่า
อยากกินเนี่ย
อืม ชูชิชูชิ จ้ะ อืมไอ้ขวัญชอบกินสาหร่าย
คนที่จะเซ็นให้เขาอะไม่อยู่
เส้นปิ้งย่างเหรอ ไปเที่ยว
ช่วงนี้มันยาก
ช่วงนี้มันช่วงหน้าพักร้อนต้องเข้าใจ
แล้วก็ บอกแล้วอุ๊ยเดี๋ยว บอกแล้ว
ขายหน้าหนาวก็ได้หน้าหนาวก็ขายอ๋อ
ไอ้ บอกแล้วเด้อ
อืม
ไอ้วันจันทร์ให้มาเอา
โอเค เดี๋ยวไปใส่ห้องฟิตไว้
ไม่ต้อง
แต่อันนี้มันผัดมันไม่เสียหรอก
อะ
อันนี้มันผัดไว้มันไม่เสีย
อะไรอะ
แกแก
น้ำจิ้ม
ไม่ต้องใส่ช่องฟรีซ
น้ำพริกจะไปให้น้องปอน
ไว้ธรรมดาอย่างนี้
มันก็แบบนะ
เลยไง จะไปเมืองไทย
ของเขาเหรอ
ซื้อ โอ้มันนี่กินคือสีแห้ง วาซาบิคือจังบ่เผ็ดถือใจอะ หาใส่บักหลายนึง
เคี้ยวไม่สะดวก
แล้วอย่าไปเคี้ยวข้างนู้นดิเตะมาข้างนี้
มันเคี้ยวข้างนี้อย่างเดียว มันเคี้ยวไม่สะดวกเคี้ยวข้างเดียว
เอาเว้าเนี่ยขึ้นไป
กินอะไรจ้ากินแบบทรมานโอ้โหน่าสงสารเนาะ
ทรมาน ซาดิส แต่อร่อย ไก่ทอด
มันน่าจะกลับหน้ากล้องแบบอัตโนมัติได้
กินกับวาซาบิ
เนาะ
อืม
มันกลับไม่ได้ไหมเซ็งเป็ด แต่ว่ากลับอัตโนมัติอะ แล้วเราไม่ต้องมาไอ้นั่น อันนี้มันต้องกดออกแล้วเราก็ค่อยกลับ
ไม่ได้ กดออกก่อน
แล้วค่อยมาต่ออีก
ความคมชัดไม่เหมือนกันไง
อะ
ความชัดมันไม่เหมือนกัน
ขาคัดออก หมดไปแล้ว ซูชิ
ก็เอาน้ำตั้งเนาะปลากังไว้
เนื้อผัดโปรดดูเนื้อนะจ๊ะ
จะโดนไหม โดนไหม
กระปุกนี้ไป
ยืมขวดแม่
อืมเดี๋ยวลืมขวดฉันก่อนเฮ้ยเอาขวดขวดขวดอันนั้นฉันได้กินอยู่
เอา
นี่จ้ะ
เอาเอา
ซื้อน้ำพริกไปให้ลูกไส้ไง ไม่อร่อย จนต้องซื้อกลับไทย ข้าวผัดใหม่ๆทุกวันได้เนี่ย
ไม่เท่ากัน จะบอกหมดไอ้วันจันทร์
เขาทำเป็นรอบเหรอ
วันจันทร์แกบอกหมดแล้ว
อืมโอเค เคลียร์ไปเลยนะ เออเรือเงินค่า เดี๋ยวห้าสิบเก้าหกสิบไปดิ เงินค่าตาชั่งให้นะพิน
ใจเย็น อ่า มากินข้าวกัน
อืมน้ำพริกของมันแซ่บค่ะ
ร้านเดิมๆนั่นแหละแต่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนสไตล์มุม
ใส่เนยก่อนค่ะชำระหนี้ตามกฎหมาย
พริกน้ำงวดงวดนี้มีพริกน้ำปลา
สอนยืนหน่อย ไหนไม่มี
นี่ไง
เอาเหรออยู่ไหน
นู่น
เอาพี่ฉันจะไปเอาอยู่ใช่ไหม
เอาถ้วยไปตักมา
เออเดี๋ยวก่อน
หน่อย
บางงวดไม่มี
มีพริกอ่ะพริกแดงมีทุกรอบ
เหรอไม่มาไม่เจอวันนั้นแสดงมันหมด
มีอยู่ข้างถั่วเนี่ย
ป้าไม่ได้มองอ่ะ
ถั่วมันพริกฝันยังไม่เห็นเลย
อ่าฮะ
เออถั่วหนูยังไม่เห็นเลยมันต้องมองขึ้นข้างบนไง
เหรอ
อยู่ข้างบนไก่อันเนี้ย
เดี๋ยวจะไปเอามากิน
หนูบอกว่าหนูไม่เห็นไอ้บีบีบอกว่าให้มองอยู่ข้างบน
วันนี้คงจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมายเนาะเพราะว่าเหนื่อย
เมื่อย
ไม่เหนื่อยจากงานด้วยก้มก้มเงยเงย เมื่อยไปหมด ฟังเสียงกินแล้วกัน ถ้ากินเสียงดังก็โทษ
มันเป็นธรรมชาติแหละเวลาเคี้ยว อีกอย่างหนึ่งที่กล้อง ถ้าไปกินใน iPad ดูสิของฉันอะกวบกวบ จะแข้งจานให้เบิ่ง พริกผัดเขาแซ่บอ่ะ
เนี่ยใจลูกค้า
เจ้าของร้านเขาดี อัธยาศัยดี
เขาพูดมาคุยไง
อืม
ดูแลใส่ใจลูกค้า
ไม่เห็นหนูนะ
มีดแกไม่เข้าบ้านเหรอมันเข้ามือฉันอยู่
อะไร
ตอนปาดกล่อง
ไม่ใช่กล่องบาดมือหรอ
กินเบียร์ออน อร่อยใช่ไหมบิง
มันไม่ถึงรถหนูไม่รู้
เอาให้มันรู้รสสิลูก
เห็นแต่เมมออก
เหรอเหรอ
มันบอกว่าอะไร
ไปเอามาอีกอาหาร
ปัน อาถามว่า น้ำพริกเผาที่สั่งอา ให้เอากากหมูใส่เลยใช่ไหมผัดใส่ลงไปเลยทำ
เออทำให้สุกเลย
เออแม่บอกว่าผัดลงไปเลยไม่ต้องไป ไม่ต้องมาโรยให้มันหรอก เดี๋ยวมันก็ไอ้นั่นมาคลุกอยู่นี่อีกเหมือนเดิม
ผัดใส่ไปเลย แต่อร่อยหนูชอบ ใส่กากหมูเยอะ
อาเขาทำเหรอ
ๆมันบอกสั่งไก่นะ สั่ง
พริกดองดองดองน้ำส้ม
อันเนี้ยพริกดองน้ำส้มไม่ใช่พริกน้ำปลา
แต่สีมันเหมือนน้ำปลา
น้ำส้มที่ฉันกินแล้วมันจะว่าอร่อย
อืม
แต่ไม่โทรคุยกับแกเลยให้ซื้อ กางเกงวอร์มให้ที่ไทยแล้วก็ซื้อรองเท้าสั่งหมดทุกอย่างป้าบอกอยากได้อะไรสั่งบอกอืมหนูก็สั่งอย่างเดียว
แล้วคนยก
หนูบอกว่าเวลาหนูไปเมืองไทยหนูยอมซื้อของเขามาได้เลยเขาก็ต้องซื้อมาให้ได้
กินก็อันนี้ก็แซ่บจ้ะ
เออ
อืม ไปทั้งสองคน ป้าบอกเออใช่
กินกับ ข้าวเกรียบ
เรายังเอาของเขามาได้เลย
สั่งปลาร้ามาไว้กิน
วันนี้แหละฉันจะได้รู้ว่าฉันจะซื้ออะไรให้ลูกกลับบ้านได้เยอะไหม
อาบอกว่าจะซื้อมาให้อยู่ อารุณเนาะ แกรู้อยู่ปลาร้าอร่อยอะปลาร้าเล็กก็ตำส้มตำ
ซื้อแต่ช่างมาหรอ อยากซื้อปลาร้าไปให้ ตากับย่าเขาชิมปลาร้าสวีเดนที่มีไข่
อืม
ต้องอย่าไปใส่หางเครื่องนะคะ คุณเปิดกระเป๋ามาระเบิดปึ้มเลย
ฮะ ฉันจะเปิดออกแล้วฉันก็จะใส่ถุงไปจ้ะ ใครจะเอากระป๋องมันไปเลยจ้ะคะ
เพราะว่าเออ
ไม่เอาน้ำไปจ้ะหนัก
น้องคนไทยอ่ะ ให้คนไทยอะกลับไปไปเปิดกระเป๋ามันระเบิดปึ้มเลย
แล้วทำไมเราเอาปลาร้าไทยมาได้
เปิดได้แต่เขาเปิดไม่เป็นเขาต้องไปเปิดเปิด
อืม เอาไว้หางเครื่องอะแล้วมันร้อน ทีนี้ไปรูดกระเป๋าออกมา หยิบผ้าออกมันระเบิดปึ้มเลย
เพื่อนฉันเอาไปทั้งกระป๋องก็ไม่เป็นไร เขาเอาผ้าห่อ
แต่เอาใส่พลาสติกดิ
อืมเอาใส่ในถัง ไม่ต้องไปวุ่นวายหรอกแกะไปให้เขาเลยเดี๋ยวเขาเปิดไม่เป็นพุ่งใส่หน้าอีก
อืม
ปลาร้าบ้านนี้มันต้อง เจาะแล้วให้มันดังฟีดในน้ำนะต้องเปิดในน้ำต้องเปิดน้ำใส่กระมังก่อน
เจาะในน้ำ
มันไม่เคยเห็น
เปิดใส่น้ำ ปลาร้าบ้านนี้
ทำไมไม่เคยเห็นที่น้องมันเปิดแล้วน้องมันบอกออกไปไกลๆออกไปไกล
อ๋อกินแบบนั้น
เปิดไม่เป็นก็พุ่งใส่ตัวเองหมด
ๆเออ แล้วพอพอมันเปิดเสร็จอะไรเสร็จ มาเลยมาเลยแล้วตัวเองก็บอกว่าเหม็นจังเลยไม่กินหรอก
อืม
ที่เป็นตัวยาวๆนะแห้งๆยาวๆนะ
แต่รู้วันนี้ที่ฉันซื้อเป็น มีไข่ทุกตัว
อืม อยากรู้อยากเห็น ก็น้อง ก็ไปกับป๊าป๊าซื้อมากระปุกกระป๋องหนึ่งทีนี้เปิดไอพี่ก็อยากเห็นจ้องน้องก็บอกออกไปไกลๆ พอเปิดเสร็จเรียกพี่ไม่กินนั่งดู
ฉันชอบ ฉันว่ามันอร่อย
อะ
แบบมีไข่มันอร่อยฉันชอบกินไข่มัน
กินกุ้งยัง กุ้ง ขายใหญ่ๆ
นะ
ตัวน้อยนะตัวแค่เนี้ย
กุ้งชุบแป้งทอดเหรอ
ไม่ใช่ กุ้งที่เขากินไอ เขาเขาไม่ไอตรงหัวมันนะนะที่กุ้งหัวใหญ่นะ
ไม่เอามันคัน
อืม กินกลับมาจากเหนือ
นี่หนูยังคันเลยเนี่ยแต่ว่าอยาก
อะไร
กุ้ง ด้วยความอยากมันต้องกิน
อันนี้ไม่ใช่กุ้งแท้หรอกลูก
มันเป็นพลาสติก
มันเป็นปลาอัดเทียมมา
<laughs> อืมบ้าเหรอกุ้ง กุ้งมันเนี่ย
ไม่ใช่เป็นพลาสติก
อัดเทียมมาไม่ใช่กุ้งแท้ และไม่ใช่กุ้งจ้ะเป็นปลาอัด
ไม่ใช่กุ้งลูก
บ้าเหรอปลาอัดก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นพลาสติก
มันเป็นปลาที่เขาอัดมา
ของปลอม
เขาทำจำลองมาเขาออกมาแล้วใน
อะไรเด้อ
YouTube ไปดูดิ
ไม่ใช่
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 กุ้งแท้ในตู้เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยฟังดิมันเป็นของปลอมพลาสติก
ถามก็สิ
ถามว่าทำไม สรุปเนื้อเค็ม
ก็จะบอกกุ้งไง
นี่มันกุ้ง
บอกไว้เลยว่าเนื้อเค็มซื้อเอามาตอนเบลเลอร์เลยเอาไหมคุณนายพินเค็มเค็ม
นี่ไง ก็นี่ไง
เค็มมาก
ถ้ากุ้งปลอมมันจะติดอะไรกับอันนี้ได้เนียบเนียนขนาดนี้
หางนี่กระเทียม เขาลงใน YouTube แล้วคุณนายโรงงานเขาทำจ้ะ
กินลองไปดูเจอหาดู
จริงไม่ได้โกหกวันนั้นนึกว่ารู้แล้วเลยไม่ส่งลิงก์ให้ดู
มันเป็นพลาสติก
บ้าเหรอ
นี่ หนูเห็นเครื่องไหมแล้วเขาก็เอาเทอะไรไม่รู้ตัวอะไรเทเนื้ออะไรก็ไม่รู้ใส่ลงไปแล้วก็
ไม่เอามันเค็ม
ก็อัดมันก็เหมือนกุ้ง พิมพ์มัน
บีบีก็ไม่กิน ว่า
ตลกตลก
พ่อกันพี่น้อง แค่นี้แหละเดี๋ยวกินก่อนเด้อเอาแค่พอหอมหมากหอมก้อแล้วอีกหลายอย่างมีไอศกรีมทอดมีอีกหลายอย่างแต่ว่าขอกินแบบชิวๆนะคะ รักนะจุ๊บๆยังไม่ได้หายหน้าสายตาไปไหน